นี่ก็จะเป็น ถั่วเขียวเลาะเปลือกนะคะ ก็ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ นี่มันก็เขาผ่าซีกนะคะนั่นค่ะ ก็เอามา เอามาล้างนะคะก็ ถุงนี้นะคะถุงนี้ ห้าร้อย ห้าร้อยกรัมนะคะพี่หอมก็จะใส่จะใช้เนี่ย เหลือ เหลือประมาณเท่านี้นะคะเหลือประมาณ นิดนึง ก็เราก็จะเอามาล้าง ล้างทำความสะอาดสัก สามสี่ รอบนะคะแล้วก็ แล้วก็แช่เขาไว้นะคะ แช่เขาไว้ประมาณสักสาม สามสี่ชั่วโมงนะคะ วันนี้จะทำเต้าส่วนนะคะเต้าส่วนถั่วเขียวนะคะ ถั่วเขียวผ่าซีกนะคะเรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นถั่วเขียวผ่าซีกนะคะแล้วก็เอาไปแช่น้ำมา ล้างนะคะแล้วก็เอาไปแช่น้ำมาเรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ยเดี๋ยวเตรียมจะเอาไปซาวแล้วก็ซาวน้ำออกแล้วก็จะพร้อมที่จะนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีเกลือ นี่ก็จะเป็นใบเตยนะคะใบเตยหอม ก็จะมี มีกะทินะคะ มีน้ำตาลทราย มีแป้งข้าวเจ้าค่ะ แป้งมันสำปะหลังนะคะ ก็มีแค่นี้นะคะเดี๋ยวก็จะเอา ถั่วซีกที่เราแช่น้ำไว้เนี่ยเอาไปล้างแล้วก็เอามานึ่งนะคะ ตอนนี้พี่หอมก็ตั้งน้ำก็เริ่มร้อนแล้วนะคะก็เอาใส่เลยค่ะ เอานึ่งเลยนะคะ นึ่งก็ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะคะว่าเขาเปื่อยยังไงนะคะ เราก็นึ่งมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเปิดดูนะคะว่า ใช้ได้หรือยัง เรามาดูเม็ด ถั่วเขียวกันนะคะ เราก็บีบนะคะเนี่ยเราก็จะบีบดูว่า นี่ค่ะ เปื่อยแล้วนะคะใช้ได้แล้วล่ะ ปิดไฟเอาลงแล้วนะคะพี่หอมใส่ ใส่น้ำลงไปนะคะแล้วก็เราก็จะ เติมน้ำตาลไปนะคะ เติมน้ำตาล น้ำตาลนี่ก็แล้วแต่นะคะชอบหวานมากหวานน้อยก็ ปรับเอานะคะ อันนี้ก็พี่หอมก็จะออกหวานหน่อยนะคะ แล้วก็เกลือนะคะ เกลือ ก็ไม่เยอะนะคะ แล้วก็ใบเตยนะคะ อันนี้เป็นใบเตยหอมนะคะ เอาลงไป ตอนนี้เราก็ละลาย น้ำตาลแล้วก็เกลือ แล้วเราก็ต้มใบเตยให้มันหอมนะคะ ทำเต้าส่วนเนี่ย ต้องใช้น้ำตาล น้ำตาลทรายขาวนะคะ สีจะได้สวย ใบเตยจะหอมมาก ค่ะ น้ำตาลละลายแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะชิมดูนะคะว่าหวานไหม หวานเท่าไหร่ ประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวพี่หอมว่า เอาหวานอีกนิดนึงนะคะ ก็เติมเกลืออีกนิดนึง รสชาตินี่ก็เราก็ชิมไปนะคะ ปรุงไปชิมไป เพราะว่าจะบอกอัตราส่วนนี้ก็ บางคนบางบ้านก็ทำมากทำน้อยนะคะ ของพี่หอมนี่ทำไม่เยอะ ช่วงนี้ผลไม้เยอะนะคะ แต่ว่านึกอยากกินนะคะ นึกอยากจะกิน อย่างนี้นะคะ ของหวานแบบไทยๆขึ้นมา นี่นะคะ เราก็ละลายแป้งมัน แป้งมันกับน้ำนะคะ นี่ก็เราก็เคี่ยวนะคะ เคี่ยวน้ำตาลกับเกลือ แล้วก็ ใบเตยนะคะ อันนี้ก็เอาใบเตยออก เอาใบเตยออกนะคะ ให้น้ำเดือดเราก็จะเท นี่นะคะ แป้งมันที่เราคนไว้เนี่ย เราผสมน้ำไว้นะคะ เราก็จะเอาลงไป เอาลงไปละค่ะ แล้วก็คนนะคะ อ่า ประมาณนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเหนียวเกินไป แล้วแต่นะคะ ใครชอบเหนียวมากเหนียวน้อยนะคะ ตอนนี้เราก็เคี่ยวให้แป้งเขาสุกนะคะ ก็คนไปด้วยนะคะ คน ถ้าเราไม่คนเขาจะ ไหม้ติดก้นหม้อนะคะ จากนั้นก็จะใส่ นี่ค่ะ ถั่วเขียวนี่นะ ที่เราเอาไปนึ่งเนี่ย เอามาใส่เลยค่ะ ใส่ ตามชอบใจนะคะ ชอบถั่วเขียวเยอะหรือว่าชอบถั่วเขียวน้อย แต่พี่หอมชอบถั่วเขียวเยอะๆนะคะ คนนะคะ พี่หอมจะใส่ให้หมดเลยที่นึ่งเนี่ย นึ่งเอามาแล้ว คนนะคะ คนให้ถั่วเขียว เข้ากับน้ำ เนี่ยน้ำแป้งเนี่ยนะคะแป้งที่เราใส่น้ำตาลไว้เนี่ย เนี่ยไม่มากไม่น้อยนะคะถั่วเขียวกับ น้ำหวาน กำลังดีนะคะ เราก็เคี่ยวอีกนิดนึงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อว่าไว้กิน เขาจะไม่คืนตัวนะคะแป้งมันเขาจะไม่ไม่คืนตัว ต้องคนนะคะคนนะคะคนไปเรื่อยๆนะคะคนก้นหม้อนะคะไม่ให้เขา ไหม้ก้นหม้อไหม้นะคะ ถ้าเราไม่คนเนี่ยเขาจะไหม้ติดก้นหม้อนะคะเราก็จะไม่ ก็จะไม่กลิ่นมีกลิ่นไหม้นะคะก็จะไม่อร่อยนะคะไม่หอม ตอนนี้ก็พี่หอมปิดไฟแล้วนะคะ พอแล้วค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อืมหอมมาก ทำน้ำราดนะคะทำ น้ำที่ราดหน้า เต้าส่วนนะคะนี่เป็นนี่เป็นกะทินะคะวันนี้ใช้กะทิกล่อง เราก็จะเทกะทิลงไป ไม่ได้เขย่าก่อนนะคะ ก็ เทไปเขย่าไป จากนั้นใส่เกลือนะคะ แล้วก็แป้งข้าวเจ้านะคะ นี่แป้งข้าวเจ้า ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไป ก็คน คนให้แป้งกับกะทิแล้วก็เกลือเขาเข้ากันนะคะ เปิดไฟค่ะ เปิดไฟเคี่ยวนะคะ ทีนี้ก็เราจะคนไปด้วยนะคะ เราจะเคี่ยวไม่ให้กะทิเขาแตกมันนะคะ คนแล้วนะคะ แป้งเขาสุกแล้วก็ปิดไฟได้แล้วค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ตักเสิร์ฟกันนะคะ ใครชอบโชคโชคก็ ราดได้ตาม สะดวกนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เต้าส่วนคัดถั่วเขียวนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครั้งต่อๆไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มาชิมค่ะ มาชิมนะคะ